แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ ห้า กันยายนจนถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก่อนไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ คลิปนี้เราจะมาฟังกันว่าบัตรเก่าคนที่มีบัตรประชาชนตัวเก่าตัวเดิมสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นั้น ในส่วนของคุณสมบัติและข้อกำหนดแม้กระทั่งขั้นตอนการลงทะเบียนเราจะผ่านไปนะเพราะว่าเราได้อัปเดตและลงคลิปไปให้หลายๆท่านได้ดูกันแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูระยะเวลาโครงการนะคะก็คือเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์และหน่วยงานรับลงทะเบียนตั้งแต่ ห้า กันยายนจนถึงจนถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นประกาศผลการลงทะเบียนและตรวจผลการสอบความสัมพันธ์กับกรมการปกครองทุกวันศุกร์นะคะ นั่นก็คือตารางประกาศผลการลงทะเบียนจะประกาศทุกวันศุกร์นะคะรอบแรกจะเป็น สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรอบสุดท้ายจะเป็น ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทีเนี้ยหลังจากประกาศผลแล้วและเราทราบผลแล้วว่าอ่ะเราลงทะเบียนสำเร็จก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการรอเพื่อยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัตินะคะโดยการยืนยันตัวตนผ่านธนาคารกรุงไทยออมสินธกส ก่อนที่เราจะไปยืนยันตัวตนเราจะต้องมาสำรวจตัวเราว่า เรามีบัตรประชาชนเป็นแบบรุ่นใหม่ หรือแบบสมาร์ทการ์ดหรือไม่นะคะ บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าแบบเก่าแบบใหม่เป็นยังไงให้ถามลูกหลานหรือคนในบ้านนะคะถ้ายังเป็นแบบรุ่นเก่าไม่ใช่แบบสมาร์ทการ์ด เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่จะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรคนจนเหมือนบัตรเก่าบัตรใบเดิมใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องไปเปลี่ยนบัตรประชาชนให้เป็นแบบใหม่รุ่นใหม่แบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ก็คือจะมีแถบแม่เหล็กเพื่อเวลาเราสแกนแล้วมันจะขึ้นมานะคะคือต่อไปในอนาคตบัตรประชาชนจะใช้แทนหรือใช้ทำธุรกรรมต่างๆได้อีกมากมายนะคะ และล่าสุดนะคะแอดได้ไปเปลี่ยนสาเหตุที่แอดไปเปลี่ยนบัตรประชาชนเพราะว่ามันหมดอายุของแอดนะคะ ในการเปลี่ยนบัตรใหม่ในขณะนี้ช่วงเวลานี้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนนะคะ ไปถึงก็แค่แจ้งเจ้าหน้าที่ไปว่าจะมาทำบัตรใหม่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดหรือบัตรรุ่นใหม่นะคะแล้วก็นั่งรอเจ้าหน้าที่เรียกเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยไม่ยุ่งยากนะคะ และที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นใครดูประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือรอยืนยันตัวตนนะคะ ช่วงที่รอยืนยันตัวตนอย่าลืมใครที่มีบัตรประชาชนเป็นรุ่นเก่าอยู่ให้ไปเปลี่ยนบัตรนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับผู้ที่มีบัตรเก่าต้องทำสิ่งนี้โดยด่วนเลยนะคะ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า